โอเคครับ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องการเลือกว่าเราจะตั้งเมืองตรงไหนดีนะครับ ก็ขอใช้เกมที่ผมเล่นค้างไว้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากองทัพยิ่งใหญ่เกรียงไกรนะครับ ก็สามารถสู้กับบอทเดตี้ได้อย่างสูสีนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เมืองพวกนี้ไม่ได้สร้างเองเนาะเขายึดได้มานะครับ แต่ว่าอ่ะจะมาเล่าถึงว่าการจับคู่เมืองเนี่ย การจะเลือกว่าจะสร้างเมืองตรงไหนดีเนี่ย ดูยังไงดี ขั้นแรกนะครับ อย่างแรกเลยที่ต้องดูคือช่องนั้นเนี่ยมีน้ำจืดไหม ช่องที่มีน้ำจืดดูไง คือช่องที่มีสีฟ้าๆนะครับ ช่องสีฟ้าพวกนี้เวลาเราเลือก settler เนี่ยมันจะขึ้นมา เลือกผู้ตั้งเมืองเนี่ยมันจะขึ้นมาให้ดู ช่องที่มีสีฟ้ามีน้ำจืด พอเราสร้างแล้วเนี่ยเราจะได้ค่า happiness มากกว่าการตั้งเมืองบนช่องสีเหลืองนะครับ ซึ่งค่า happiness เนี่ยมันจะมีผลทำให้เราสามารถเฉลิมฉลองได้เร็วขึ้น ยิ่งเยอะ ยิ่งเฉลิมฉลองได้เร็วขึ้น พอเฉลิมฉลองเกิดอะไรขึ้น มันจะปลดล็อกช่อง policy นะทำให้เราสามารถวางนโยบายที่จะส่งผลได้มากขึ้นนะครับ ยิ่งมีช่องพวกนี้เยอะเรายิ่งได้บัฟหลายอย่างหลายประเภทนะโอเค ทีนี้พอดูช่องสีฟ้าเสร็จแล้วเนี่ยดูอะไรต่อ ให้ดูว่าขอปิดนี้นะให้ดูว่าเอ่อสามช่อง คือเวลาเราสร้างเมืองอ่ะเมืองมันจะขยายไปได้แค่สามช่องเห็นไหมดูอย่างเมืองของบอทคนนี้ก็ได้นะครับหนึ่ง สอง สามอันนี้คือสุดแล้วมันจะไปช่องนี้ไม่ได้นะดังนั้นให้ดูรัศมีสามช่องรอบเมืองว่าเออจุดที่เราเล็งไว้เนี่ยมันจะได้ทรัพยากรอะไรบ้าง สมมตินะครับเล็งช่องนี้ มันก็จะได้ม้าหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามเนี่ยม้าไปจนถึงเหล็กเนี่ยคือได้สร้างเนี่ยคือได้แต่คุณสร้างเนี่ยหนึ่ง สอง สามไปไม่ถึงเหล็กอดอดเหล็กนะอดอดเลยนะครับ ทีนี้นอกจากดู resource พิเศษที่เราต้องการแล้วเนี่ยให้ดูว่าประเภทของพื้นที่เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับมันยิ่งมีพื้นที่แบบเดียวกันเยอะยิ่งทำให้เรา boost production ได้ง่ายนะอย่างเช่นว่ามีพื้นที่ป่าเหมือนกันเนี่ยก็ทำให้เรา boost production แบบป่าได้ง่าย มีพื้นที่ที่เป็น rough rough ก็คือพื้นที่สูงนะครับ อย่างเงี้ยเออเนี่ยเนี่ย rough tropical เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นพื้นที่สูงนะก็จะสร้างเหมืองสร้างอะไรอย่างงี้ได้นะครับ พื้นที่พวกนี้ก็ไปสายเหมืองนะหรือจะเป็นพื้นที่ติดทะเลก็ได้นะครับ มันจะมีผลอย่างนี้ คือในตอนเริ่มเกมมา พอเราวิจัย agriculture เสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะให้เราเลือก Sailing Pottery Animal Husbandry นะครับ ซึ่งก็การวิจัยไหนก่อนเนี่ย ก็คือมีผลอยู่ที่ว่าเราอ่ะอยากจะพัฒนาเมืองไปในทิศทางใด และพื้นที่ที่เราเลือกนั้นมี รูปร่างสันฐานภูมิประเทศแบบใดมากกว่ากัน ถ้าหากว่ามี rough terrain เยอะๆ ให้มาสาย pottery นะครับ แล้วก็ไปสาย masonry ต่อนะครับ เพราะว่า pottery เนี่ย คุณดูสัญลักษณ์บวกอันล่างสุดเนาะ บวก one production plus one production on clay pit ก็คือบวก production เนี่ย บน clay pit นะครับ ซึ่งสร้างได้บนพื้นที่ที่แบบเป็น บ่อดินเป็น rough terrain ทั้งหลาย Masonry ก็คือบวกหนึ่ง production on mines and quarry ก็เหมือนกันก็คือต้องใช้ rough terrain เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นพวก resource พิเศษ อย่างเช่นแร่เหล็กอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วน sailing เนี่ยเขาจะไปสายทะเลเนาะก็คือจะเป็นบวก food เพิ่มอาหารนะครับทำให้เมืองเราโตเร็วขึ้น แต่ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่า ใน ระยะทางไกลๆแล้วเนี่ยอาหารเนี่ยไม่ดีเท่า production นะ ให้มองหลักๆคือ สอง สายก่อนนะครับสำหรับเมืองแรก นะก็คือให้ดูว่าคุณจะเน้นไปบน clay pit กับ mines หรือว่าคุณจะไปสายป่า ถ้าไปสายป่าให้มาวิจัย Animal Husbandry ก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ Production on Camp และ Woodcutter นะซึ่งสร้างได้บนป่านะครับ เดี๋ยวให้ดูว่า แคมป์กับ Woodcutter หน้าตาเป็นอย่างไร แป๊บ โอเค อันนี้ก็คือแคมป์นะ และนี่ก็คือ Woodcutter สังเกตว่าจริงๆแล้วมันเป็นช่องป่าครับ มีต้นไม้อยู่ แล้วผมมาพัฒนาช่องนี้ เวลาเมืองโตแล้วผมเลือกช่องนี้ มันก็กลายเป็น Woodcutter เลือกช่องนี้มีสัตว์อยู่ก็กลายเป็นแคมป์อ่ะ นี่คือแคมป์กับ Woodcutter นะ ส่วนนี้คือ Mines นะ เป็นเหมืองนะครับ ก็ตอนแรกก็เป็นเห็นไหมมันจะเป็น rough อยู่ มีคำว่า rough อยู่เสมอนะครับ หรืออันนี้ก็เป็น rough เหมือนกันเนาะ แต่ว่าบางเหมืองบางอันเนี่ยก็ไม่มี rough นะ ก็ จะเป็น หาไม่เจอฮะ อ่ะ flat ก็ได้นะครับ แต่ว่ามีทรัพยากรที่ทำเหมืองได้อยู่ อย่างนี้มีหยก หยกมันเป็นแร่ ก็ทำเหมืองได้นะ ก็เลยเป็นอยู่บนแฟลตได้บนพื้นที่แบนได้ พื้นที่ราบได้นะ หลักๆก็คือให้พยายามจับกลุ่ม ของ resource ที่คล้ายๆกันนะครับ อย่างเมืองหลวงของผมเนี่ย ผมก็ ตั้งใจไว้เลยตอนที่เริ่มเล่นนะว่าโอเค ตรงนี้ป่าเยอะ ผมจะไปสาย woodcutter ผมก็เลือกเลยว่าโอเค ตั้งตรงนี้แหละ มีป่าเยอะ เราจะได้ production เยอะๆนะ อันนี้ก็โอ้สี่สามแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ก็หวังว่าจะช่วยทุกคนในการวางผังเมืองได้นะครับ แล้วก็ ยังไงก็ขอให้สนุกกับเกม Civilization เจ็ด นะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ